สวัสดีครับ ก็ chainatsound ครับ คลิปนี้ผมจูนเสียงในรถ Isuzu Dmax สี่ประตูนะครับ เป็นชุด เอส คิว ครับ Sound Quality เสียงดีมีเวทีเสียง เป็นลำโพง สาม ทางนะครับ Scan Speak คันนี้ High End ทั้งระบบเลย เริ่มต้นด้วยจอ Android ครับ Decar ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับ สเปคสูง เปิดตัว สองพันยี่สิบสี่ นี้เลยครับ เป็นชิปเสียงท็อปสุดในตลาดตอนนี้ Asahi ครับ เป็นชิปเสียงที่ใช้ใน ดี เอส พี รุ่นแพงๆนะครับ ดี เอส พี ตัวนี้เป็น Helix ครับ Helix ตัวท็อปเลย สิบสอง Channel ครับ ที่เห็นอยู่นี้เป็นตัว control นะครับ Director Helix นี่ครับ ซอฟต์แวร์จูน คันนี้ใช้ Power Amp สี่ Channel สอง ตัวครับ ลำโพง สาม ทางหน้าและประตูหลัง ลำโพง สาม ทางเป็น Scan Speak ครับ อันนี้เป็นแหลมจาน สี่ นิ้ว อยู่ที่เสา A-pillar บางคนดูแล้วไหน สาม ทาง นี่นะครับ midrange อยู่ในช่องนี้ครับ Dashboard และ Woofer แปด นิ้วที่ตำแหน่งประตูหน้า sub เป็นตู้หลังเบาะนะครับ sub สอง ดอก เดี๋ยวลองฟังดูครับ ผมเปิดเพลงจากจอ Android อยากนำเสนอเลยตัวนี้ เสียงดีจริงๆ
My love, there's only you in my life, the only thing that's bright. My first love, you're every breath that I take, your every step I make. And I, I want to share all my love with you. No one else will do. And your eyes, your eyes, they tell me how much you care. Oh, yes, you will always be my endless Two hearts, two hearts that beat as one. Our lives have just begun. Forever, forever, I'll hold you close in my arms. I can't resist your charms. And love, and love, I'll be a fool for you. I'm sure, I'm sure. You know I don't mind. I don't mind. 'Cause you, you mean the world to me. I know, I know I found in you my endless love.
เสียงดีมากครับ พอฟังเพลินเลย อยากได้เสียงดีมีเวทีเสียงติดต่อมาได้ครับ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ เจ็ด ห้า เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ ก๊อตครับ สวัสดีครับ